สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ มาทักทายกันหน่อยซิว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงกันบ้าง ขอเช็คพลังงานของคุณก่อน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมถึงจักรวาลที่คอยดูแลคุณอยู่ในช่วงนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้หน่อย ว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรคุณรู้สึกว่า คุณรู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงไป อืม ชีวิตเปลี่ยนแปลงไป คุณเข้าใจ คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น ส่วนลึกในใจของคุณว่าคุณต้องการอะไร มันเหมือนเป็นเวทมนต์ เมจิก เหมือนเป็นความพิเศษ ความมหัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณว่าคุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ คุณรู้ข้างในลึกๆคุณต้องการอะไร คุณไม่ได้ทำ คุณเปลี่ยนจาก จากการที่เมื่อก่อนคุณทำเพื่อ เพื่อให้สังคมยอมรับ คุณทำเพื่อให้คนอื่นมองว่า เออ นี่แหละสังคมมันขีดไว้แบบนี้ คนอื่นจะได้มองว่าดี คนอื่นจะได้มองว่า เออ คนนี้เก่งจังอะไรจัง แต่ตอนนี้พลังงานของคุณนะ คุณมั่นใจมาก คุณรู้ในลึกๆของคุณเลย อันไหนที่คุณมีความสุขคุณทำ เพราะไม่ได้เดือดร้อนใครอ่ะ คุณรู้ว่าสิ่งนั้นไม่ได้เดือดร้อนใคร คุณก็ คุณก็ทำ พอ พอสิ่งที่คุณกระทำออกไป ถ้าคนอื่นเขามีความสังคม หรือคนอื่นบอกว่า ทำไมทำน่าเกลียดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย ทำไมแต่งตัวแบบนั้นล่ะ เออ ทำไมทำผมแบบนี้ ทำไมแต่งหน้าแบบนั้น ทำไม เอ่อ ทำไมขนรักแร้ไม่โกนเลยล่ะ คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่แคร์ มันไม่ใช่ปัญหาของคุณ มันเป็นปัญหาของคนมอง มันเป็นปัญหาของคนที่พบเจอมากกว่า นี่คือพลังงานของคุณ นี่คือความแบบอารมณ์ตี๊ดมากๆเลยนะ พลังงานของคุณเนี่ย มีความมั่นใจมากๆ ไม่ว่าจะแต่งหน้าแบบไหน ไม่ว่าจะทำอะไร จะแต่งตัวยังไง คุณมีความมั่นใจมากๆ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าใช่ถ้าตรง เราลองไปฟังกันต่อ เราลองไปฟังกันต่อว่า วันนี้คุณอยากที่จะบอกอะไรกับแม่หมอบ้าง อยากที่จะพูดคุยเรื่องอะไรกันบ้าง ไพ่สำรับนี้แล้วกันนะดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไร อยากจะเล่าเรื่องราวอะไรของคุณในวันนี้ มีอะไรอยากที่จะเล่าให้หมอหมอฟังบ้าง สำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ในวันนี้ หกไม้นะคะ สามถ้วย เก้าเหรียญ คุณมีความสุขจริงๆอ่ะ The Empress ราชินีถือเหรียญ พลังงานวันนี้แน่นอนมาก แล้วก็หนึ่งดาบใต้สำรับ พลังงานวันนี้แน่นอนมากตรงไหนรู้ไหม ประมาณว่าไม่มีอะไรหรอกแค่อยากมาฟัง แค่อยากมาฟังแม่หมออ่านไพ่อะไรอย่างเงี้ย คือทุกวันนี้ก็โอเคแล้ว ฟังแม่หมอมา มาสักระยะแล้วรู้สึกว่าตัวเองโอเค ตัวเองมีความสุข ตัวเองปลดล็อกกับบางเรื่องได้ ปลดล็อกกับบางอย่างได้ แล้วมันก็โอเคมาก มันทำให้คุณมีความสุขมากๆ มันเหมือนคุณได้รับชัยชนะ มันเหมือนคุณได้รับชัยชนะว่า นี่แหละคือสิ่งที่จะมาตอบโจทย์ชีวิต นี่แหละคือความคิดที่จะนำพาให้คุณขับเคลื่อนตัวเอง ให้อยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างมีความมั่นคงที่สุด ไม่มีใครสามารถมาทำร้ายคุณได้ ไม่มีใครสามารถมาทำให้คุณเสียใจได้ เพราะคุณรู้ว่าคุณเท่านั้น ที่จะเป็นตัวเปิดให้ใครเข้ามาในชีวิต พลังงานที่ดี พลังงานที่ไม่ดีคุณรู้ อันไหนที่ไม่ดีคุณสลัดทิ้งหมด นั่นคือตัวตนของคุณ นั่นคือคุณเก็ตแล้ว คุณผ่านช่วง คุณผ่านช่วงที่อยากที่จะปลดล็อกเรื่องพวกนี้คุณผ่านมาแล้ว แล้วคุณปลดได้แล้วไง คุณได้ ได้ลองคิด ได้ลองไต่ตองจน จน จนคุณสามารถว่า เออ มันก็แค่นี้เอง คุณก็สามารถมีจะมีความสุขกับสถานการณ์รอบตัวได้เสมอ ในสิ่งที่คุณจะต้องทำเลยก็ต้องมีความสุขกับชีวิต มีความสุขกับเพื่อน กับครอบครัว กับสิ่งที่คุณเจอ มีความสุขกับทุกเรื่องเลย เพราะคุณมองโลกในแง่ดี คุณเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแบบ แบบเต็มร้อยอะ เต็มร้อยจริงๆ เข้าอกเข้าใจคนอื่น มีความสุข ใช้ชีวิตดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องมีอะไรมากจนแบบว่าจนทำให้ตัวเองต้องเครียดหรอก มีเท่าที่ตัวเองมีได้นี่แหละ ก็มีความสุขแล้ว แต่ถามว่าคุณตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอะมี มีแค่นี้คุณพอใจ คุณมั่นใจอะ คุณหาเงินได้อะ คุณหาเลี้ยงครอบครัวได้ ถึงแม้มันจะไม่ร่ำรวยมากมาย แต่คุณไม่เดือดร้อนอะ มันคือความสุขที่สุดในชีวิตของคุณ มันคือความสุขมากๆเลย แล้วสิ่งนี้ ในอนาคตข้างหน้าอยากจะบอกเลยไพ่เผยออกมาแล้วว่าคุณจะมีมากกว่านี้ มันไม่ใช่แค่ส่วนที่คุณพอใจ คุณจะมีในส่วนที่มีความมั่นคง เรียกว่ามีความมั่นคงเกิดขึ้น จากพลังงานที่คุณส่งออกไป มันจะเป็นพลังงานดึงดูด ดึงดูดความ มั่งคั่ง ดึงดูดความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างเข้ามา ดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามา เพียงแค่คุณเข้าใจเนี่ย ดูแลหัวใจตัวเองแบบนี้ มีความรักต่อสถานการณ์ทุกอย่างที่มันผ่านเข้ามา ในตัวคุณแบบนี้แหละ มันเป็นเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะวันนี้พลังงาน พลังงาน เอ่อ น่ารักมากๆอ่ะ เย็นมากๆเลย พลังงานของคุณที่เข้ามาเย็น เย็น น่ารัก สดใส มีความสุข อืม เป็นพลังงานเหมือนพลังงานของ Goddess เป็นพลังงานของ Feminine ความอ่อนโยน ความเข้าอกเข้าใจ เข้าใจทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น ให้อภัยกับคนนู้นคนนี้ได้เสมอ นี่แหละคือสิ่งที่จะดึงดูดความมั่งคั่ง เข้ามาหากับคุณ เรามาให้ไพ่ช่วยบอกต่อ The Magician The Wheel of Fortune Death สามดาบ The Devil ไพ่อยากที่จะขยายอะไร อยากที่จะบอกอะไร ไพ่อยากที่จะขยายว่าไอ้การที่คุณมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย ใต้สำรับเป็น The World การที่คุณมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยนะ เป็นเพราะความสามารถ เป็นเพราะสิ่งที่คุณไต่ตอง เป็นเพราะสิ่งที่คุณหาความรู้ หาความรู้แล้วก็ เออ ลองพัฒนาตัวเอง ลองพัฒนาตัวเองมาให้มันอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของคุณให้ได้ พอ พอวันหนึ่ง เออ มัน มัน มันดูโอเคนะ มันดูดีนะ ที่สิ่งที่เขาบอก กูรูเขาบอก อาจารย์บอกอะไรบอกมาเนี่ย มัน มันโอเค มันทำให้ตัวคุณหลุดจากพันธนาการตรงนั้นได้ แล้วโชคชะตาก็จะนำพา ในตอนนี้มันเป็นโชคชะตา มากๆเลยที่ทำให้คุณมีความสุข คุณมีความสุขในทุกๆครั้งที่ได้ยินประโยค หรือได้ยินคำพูด หรือได้ยินข้อความ หรือได้ฟังพอดแคสต์อะไรที่จรรโลงใจอ่ะ มันทำให้ มันเหมือนคุณได้เติมพลังอ่ะ มันเหมือนความถี่ของคุณมัน มันอยู่ในจุดจุดนั้นแล้วอ่ะ มันก็เลยมีความสุข ไม่ว่าจะฟังอะไรมันดูแบบมีความสุขอ่ะ มันอิ่มเอมมีความสุขมากๆอ่ะ นะ แล้วนี่แหละคือสิ่งที่จะนำพาความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจากอะไรอ่ะ เปลี่ยนแปลงจากความเสียใจ ความเศร้าใจมันจะไม่มี ความเสียใจความเศร้าใจมันเกิดจาก การที่อารมณ์เข้ามาครอบงำ ถ้ามันมีสถานการณ์สมมุตินะวันนี้นะ พลังงานที่แม่หมอบอกไปนะ มันโอเคมันดีมากๆเลย แต่ พอไปอีกสักระยะหนึ่งอ่ะ คุณดันไปเจอ คนที่มาทำให้คุณเสียใจ หรือสถานการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่มาทำให้คุณเสียใจ มาทำให้คุณเสียน้ำตา ให้คุณคิดไว้เลยว่ามันคืออารมณ์ มันคืออารมณ์ มันคือความรู้สึก ความรู้สึก กับจิตใจ แตกต่างกัน แม่หมอจะพูดเสมอว่าเราอย่าตกเป็นทาสของ อารมณ์ พอเราตกเป็นทาสของอารมณ์ปุ๊บ อารมณ์เขาก็จะ เขาก็จะเรียก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ลูกสมุน มือขวาเขาคือความคิด มาเพื่อปั่น ทีนี้พอปั่นแล้วมันจะไป ไปนู่นนี่นั่นไปสารพัดสารเพนั่นน่ะ หลอกเราไปให้น้ำตาไหลบ้างอะไรบ้าง แต่ถ้าคุณใช้สติปัญญาใช้ความรู้ใช้ความสามารถของคุณต่างๆนานาที่ผ่านๆมาเนี่ย ความรู้สึกตรงนี้ข้างบนที่แม่หมอบอกไปนะ เก็บไว้นะ เก็บเกี่ยวเอาไว้ เก็บเกี่ยวเอาไว้เพราะอะไร เพราะมันเป็นความรู้สึกดีใช่ไหม ใช่ แล้วส่วนสำคัญที่สุดไม่ใช่คนเราเจอความรู้สึกนี้แล้วมันจะไม่เจอทุกข์อีกเลย ไม่มี เราจะต้องเจอไปเรื่อยๆ แต่เราจะรู้สถานการณ์ เราจะเข้าใจสถานการณ์นั้นดียิ่งขึ้น อย่างที่เราเคยร้องไห้เราก็จะร้องไห้น้อยลง อนาคตข้างหน้าคุณอาจจะต้องเจอ มันจะต้องมี และทุกคนต้องมี ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จใดๆแล้ว ก็ตาม ก็จะต้องมี ให้ทำให้คุณได้ จะต้องพัฒนาหัวใจคุณต่อ ดังนั้นส่วนที่เหลือคุณจะไม่ได้แก้ แก้ที่ใคร มันจะเป็นการแก้ที่ตัวคุณเอง แก้ที่ความรู้สึกของคุณเองว่าคุณเสียใจเพราะอะไร เสียใจเพราะเดวิลมันมาครอบงำ เสียใจเพราะรักโลภโกรธหลง ความต้องการให้คนนู้นคนนี้เข้าใจ อะไรนู่นนี่นั่นทั้งหลายแหละ ฉันโกรธเธอนะ เธอว่าฉันทุกอย่าง นั่นคืออารมณ์ เอาชนะตรงนั้นให้ได้ เปลี่ยนแปลงตรงนั้นให้ได้ คุณน่าจะทำได้ ให้ไพ่ช่วยบอกต่อ ขอให้ไพ่ช่วยขยาย ในคำขยายขอให้มีคำแนะนำให้กับ คนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะคะ สี่เหรียญ Awakening เจ็ดเหรียญ สี่ไม้ แล้วก็เด็กถือไม้ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกต่อนะ ใต้สำรับคุณ Temperance สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกต่อเลยก็คือว่า คุณจะตื่นรู้ได้จากอะไร คุณจะตื่นรู้ คุณจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ คุณจะได้ปลดล็อกความทุกข์ ความเศร้า ความโศก ความเสียใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ ที่คุณมีอ่ะ ได้อย่างไร ก็ได้จากตัวคุณนี่แหละ ตัวคุณคือโรงเรียน ตัวคุณคือโรงเรียนที่คุณจะต้องเรียนรู้ คุณไม่สามารถที่จะแก้ที่ใครได้ภายนอก คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนภายนอกได้ คุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ภายนอกได้เลย เพราะโลกใบนี้มีทุกอย่าง มีทุกอย่าง มีทุกกระบวนความ ให้เราได้เรียนรู้ ดังนั้นสิ่งที่จะต้องเปลี่ยนได้ ให้ตัวคุณเข้มแข็ง ที่สุดก็คือการเปลี่ยนความคิด เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความรู้สึก จับอารมณ์ให้ได้ อยู่เหนืออารมณ์ ทำยังไงก็ได้ให้อยู่เหนืออารมณ์ ความคิดเราตามอารมณ์หรือเปล่า หรือความคิดเราถูกสั่งจากจิตใต้สำนึก หรือว่าความคิดเราถูกสั่งจากอารมณ์ มันเป็นเรื่องยากนะ สำหรับคนที่เข้ามาฟังใหม่ๆ สำหรับแม่หมอ แต่ค่อยๆ ค่อยๆลองจับอารมณ์ให้ได้ก่อน สำคัญมากๆเลย ก่อนที่จะไปใน ใน ในอื่นๆในการใช้ชีวิต เราต้องจับอารมณ์ของเราให้ได้ เราอย่าหลง ให้มันจูงเราไป ทุกวันนี้เราก็ยังเป็น เป็นทาสของ ของพวกมันอยู่ แต่ว่าขอให้รู้ตัวปุ๊บออกเลย ต้อง ต้องจับให้ดีว่าความคิดกับอารมณ์ เนี่ย ความคิด ความคิดก็คือสมองเนี่ย สมองเราจะถูกสั่งจากจิตใต้สำนึกเรา เอ้ย จากจิตของเราจริงๆ ภายในของเราจริงๆ หรือจะถูกสั่งจากอารมณ์ที่เราส่งเข้าไป จะขยายนิดนึงก็คือ เอ่อ ถ้า ถ้าเราแบบโมโหใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราโมโหแล้วนะ อารมณ์แล้ว อารมณ์โมโหแล้ว พออารมณ์โมโหปุ๊บ มันจะสั่งความคิดไปเลยว่าคนที่เราโมโหเนี่ยไม่ถูก เราโมโหเพราะเขาไม่ช่วยงานเรา ความคิดก็ถูกสั่งเลยว่าไอ้คนคนนี้มันขี้เกียจ มันไม่เคยช่วยงาน มันได้แต่นั่งอยู่เฉยๆ มันไม่ทำอะไรเลย นู่นนี่นั่น ความคิดจะ มันเหมือนลูก ลูก เขาเรียกว่าลูกสมุนน่ะ เออ ลูกสมุนของอารมณ์ก็ไป ไป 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 แต่ถ้าเราจับจุดถูกเลยนะว่า เออ โอเค ฉันโกรธคนคนนี้มาแล้ว แต่จิต จิตภายในของเราอะ จริงๆอะไม่ใช่อารมณ์นะ ก็จะบอกว่า เราโกรธเขาเพราะอะไร เราโกรธเขาเพราะเราอยากให้เขาทำให้เราใช่ไหม เราอยากให้เขาทำให้เรา เราอยากให้เขาช่วย แต่เขาไม่ช่วย มันก็เลยผิดหวัง มันก็เลยโกรธ มันก็เลยไปทั่วไปหมดเลยอย่างเงี้ย มันก็คือเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยาวไป ทีนี้พอ พอเราจับจุดได้แล้วว่าเราโกรธ โอเค เราโกรธ อืม เราก็บอกว่าเราโกรธ ฉันโกรธอยู่นะ นี่คืออารมณ์โกรธ ที่เธอไม่ทำให้ฉันรู้ ทำความรู้จักกับเขาไปก่อน ทำความรู้จักกับเขา วันนี้แม่หมอจะไม่บอกในการดับ คุณทำความรู้จักกับเขาไปเรื่อยๆ รู้จักเขาไปเรื่อยๆ เห็นเขาไปเรื่อยๆ เห็นตัวตนเขาไปเรื่อยๆ ของอารมณ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ แม่หมอไม่ต้องสอนให้คุณจับหรอก คุณจับมันได้ ณ วันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณที่จะแก้ปัญหาสถานการณ์ในภายภาคหน้า ตอนนี้มีความสุขแล้ว แต่ถ้าเจอสถานการณ์ในอนาคตข้างหน้า มันก็ไม่ได้อยู่ที่ใครอีกแล้วแหละ มันอยู่ที่ตัวเรา คุณจะต้องเรียนรู้จากตัวเราไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะได้ตื่นรู้ คุณจะได้เข้าใจ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้า ถ้ามันมีความรู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์หรืออะไรในชีวิตอ่ะ มันจะถูกปลดปล่อย คุณจะถูกปลดปล่อยจากพันธนาการ ต่างๆ คุณจะดูแลตัวเองได้ คุณจะปกป้องตัวเองได้ ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์อะไร คุณจะนิ่ง คุณจะมั่นคงมากพอ คุณจะเป็นปึกแผ่นในความรู้สึกในตัวเอง คุณจะมีความมั่นคงที่แม่หมอเห็น รับกับสถานการณ์ต่างๆได้ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ บอกอย่างที่แม่หมอบอกไป ทำแล้วก็ อย่าไป อย่าไปฟูมฟายว่าทำไมยังร้องไห้อยู่ ทำไมยังโกรธอยู่ มันไม่ได้ได้มาง่ายๆ มันผ่าน มันต้องผ่านบทเรียน ผ่านประสบการณ์ วันหนึ่งคุณจะแกร่งขึ้น คุณจะเข้มแข็งขึ้น ในตอนนี้ให้เริ่มทำ ในสิ่งที่ไพ่บอก เริ่ม เริ่มทำ เริ่มสร้าง เริ่มสร้างเกราะป้องกันตัวเองให้ได้ สิ่งนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ดี ให้คุณได้ เอ่อ ขับเคลื่อนพลังงาน ให้มันอยู่ในจุดที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้ได้นะคะ แล้วแม่หมอมาให้ไพ่ Oracle แนะนำเพิ่มเติมหน่อย ขอให้ไพ่แนะนำเพิ่มเติมให้กับคุณในวันนี้นะคะ เหมือนไพ่สามดาบเมื่อกี้ ไพ่ใบนี้คือความเสียใจ คือความเสียใจ ความชัดเจน ไพ่อยากจะบอกอะไร Happiness Passion ไพ่อยากจะบอกว่า ถ้าคุณตกอยู่ในอารมณ์ความเสียใจความไม่ได้ดั่งใจนะ อย่าไปตกอยู่ในอารมณ์นั้นมากเกินไปนะคะ อย่าไปอยู่ในอารมณ์นั้นมากเกินไป เพราะมันจะปิดโอกาสความชัดเจนในชีวิตของคุณไปเลย ถ้ามันมีความเปลี่ยนแปลง ถ้ามันเกิดสถานการณ์อะไรเข้ามากระทบใจ เสียใจได้นะ แล้วก็รู้ว่าตอนนี้เสียใจอยู่ ตอนนี้เสียใจอยู่นะ เออ มันร้องไห้ โอ้โห ยิ่งร้องยิ่งเพลิน ยิ่งเปิดเพลงเศร้า ยิ่งโอ้โห แบบเป็นปิ๊บปิ๊บน้ำตาอย่างนั้น ทำอย่างนั้นนะ ถ้ารู้สึกว่ามันถามตัวเองว่าเรามีความสุขไหมอะไรไหม ไม่มีหรอก ถามไปอย่างนั้นแหละ แต่คุณก็ไม่มีหรอก ดึง วันนี้ฉันจะร้องวันเดียวนะ ฉันจะร้องวันเดียวน้ำตาฉันจะไหลไป เพราะฉันจะไม่ให้เขื่อนฉันแตก ฉันก็ไหลไปวันเดียวพอ วันนี้ พรุ่งนี้ฉันจะเป็นคนที่เข้มแข็ง พรุ่งนี้ฉันจะชัดเจนมากขึ้นในชีวิต ฉันจะต้องเล็งเห็นให้ได้ว่าชีวิตฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเสียใจ มนุษย์เราทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเสียใจ มนุษย์เราทุกคนเกิดมาเพื่อความสุข มันมีความสุขอยู่รายล้อมรอบตัวของเรา เราอย่าไปโฟกัสที่เรื่องทุกข์เรื่องเสียใจสิ ถ้าเราไปโฟกัสเรื่องนั้นมันก็เต็มไปหมดอะ เพราะเราไม่ได้โฟกัสที่เรื่องอื่นเลย ดังนั้นเราจะต้องโฟกัสที่ความสุข หาความสุขให้ได้รอบตัวคุณบนโลกใบนี้มีแน่นอน ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพียงแค่คุณมี passion ให้มากพอ มีความมั่นใจว่าคุณจะสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้บนโลกใบนี้ คุณจะสามารถสร้างความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ได้ ไม่มีใครที่จะมาทำร้ายจิตใจคุณได้ นอกจากตัวคุณ คนที่เขามาพูดไม่ดี คุณไม่รับก็เท่านั้น ฝึกไว้ ใครเขาจะรู้สึกกับคุณไม่ดีก็ช่างเขา ใครเขาจะมองว่าคุณแต่งตัวแบบนี้แบบนี้ ถ้าเราไม่ได้แต่งเพราะเดือดร้อนใครแล้วก็ช่างเขา เป็นปัญหาของเขาแล้วล่ะ ไม่ใช่ปัญหาของคุณ ดังนั้นมี passion กับสิ่งที่คุณเป็น ใส่ไฟ ใส่จินตนาการ ใส่ศักยภาพ แล้วก็ขับเคลื่อนตัวเอง เพราะว่าสิ่งนี้มันจะนำพาความสุขมาให้กับคุณ สิ่งนี้จะนำพาความอุดมสมบูรณ์ แม่หมอมองว่าคุณก็เป็นคนที่ เป็นคนอารมณ์ติดติดอะนะ เป็นคนอารมณ์ติดติดไม่ค่อยสนใจใครอยู่แล้ว แต่ว่าในการไม่สนใจใครเนี่ย มันก็เป็นธรรมดาที่มันจะต้องมีอะไรบ้างแหละ ที่เข้ามากระทบ ดังนั้น ไอ้อารมณ์เท่านั้นเองที่มันมากระทบมันคืออารมณ์เท่านั้นเอง ข้ามชนะมันให้ได้นะคะ ชนะอารมณ์ให้ได้ แล้วคุณจะโฟลว์มากๆเลยในการใช้ชีวิต คุณจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้มีความสุข ใช้ชีวิตได้แบบที่คนอื่นอิจฉาแน่นอน วันนี้พลังงานของคุณมีประมาณเท่านี้ที่แม่หมอรับรู้ได้นะ แล้วก็มาฟังคลิปต่อๆไป อีกต่อๆไปเลยแล้วกัน ถ้าชอบแบบสไตล์นี้ก็มาดูกันว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยจะเป็นพลังงานของใคร เป็นพลังงานของช่วงไหน เป็นพลังงานของเพื่อนคนไหนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนได้มาพูดคุยกัน เหมือนได้มาเออนั่งจิบกาแฟคุยกันที่ร้านกาแฟอะไรอย่างนี้แล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆทุกคน ขอบคุณมากค่ะ